สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้าวันนี้โอ๊ตกับบาเต้มาสั่งท่อ กับปูนพี่น้อง
เอาแต่เป็นตรงร้านเดียว
บ่เคยไปส่งอยู่ติ เคยไปส่งไอเอิญเด้อซะ
แล้วเราชวนอ่ะ
แม่เล่าแล้ว
ครับ
แม่เล่าบ่อยู่บ่ซะ
ปูนกับปูนแดงเหรอ
กระทิงมีติปูนแดง สอบเท่าไหร่ฮะ
ต่อเท่าไหร่
ให้เราไล่ให้หนูเขียนบิลให้เลย
เป็นให้เราเลย
ก็เฮ้ยท่อแท้ก็ให้ไล่ตามนี่ล่ะตามสร้างมาจดให้ มื้อนี้ก็สิสั่งแห่สั่งทรายพี่น้องแล้วก็สิ
บ่มีแห่ทรายเด้อ
สั่งอ่าสั่งปูนแล้วก็สั่งอัน อ่ามาสั่งปูน แล้วก็เป็นท่อเป็นหยังเนาะ
ได้ยังแน่บอกมา
สองเสร็จ เป็นเท่าไหร่
ท่อร้อยเฮาเฮ็ดห้องน้ำนี่บ่
แม่น
เออ มันมีตัวราคา ห้าร้อยหกสิบกับเท่าไรก็ก้อนเบิ่งดูหั่น
กับแปดสิบห้า
ก็แปดสิบห้าพัน
เอาแปดสิบห้าพัน
ท่อ ร้อย เอาสองสิบบ่
สองเสร็จ
แสนเจ็ดสิบก็เฮา
แล้วก็อันนะ ก็ก็ก็
งองอร้อยหนึ่งโตสามตาเลย งอร้อย หนึ่งโต สาม
ถองอเท่าไรเฮ้ยจักอันถองอสองบ่
ตาเลย
สอง
สอง
คือเห็ดนี่หนึ่งโต
หนึ่งแม่นแหละหนึ่งอันแม่นแหละ
หนึ่งอันหนึ่งโต
นี่แหละ
อันหนึ่งตัว
สามตาก็หนึ่ง สามตาร้อยหนึ่งโต
ตัวเท่าไหร่
ตัวสาวพันกี่
อืมตัวสองพัน
เป็นยังอัน ท่อสี่สิบบ่
เออตอนสี่สิบ
ก้อนท่อสี่สิบเป็นเท่าไรเบิ่งราคาเนี่ย ท่อสี่สิบ สามสิบ
ถอ
เบิ่งราคาเนี่ย ก็เป็นเงินกี่เนาะ
โดย
เท่าไรราคาเงินบาท
ร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทก็ เงินจะเธอสี่หาหรือสี่หกเนาะ เมื่อวานนี่สี่หก ห้าสิบพันก็ได้ห้าสิบพันปลายเลยฮะเลยห้าสิบก็ได้ แสนห้า กาวสองป่องเอาเอาป่องใหญ่บัดเดียวหรือไปยัง
ซื้อเครื่องห้านเพิ่นประจำพี่น้อง
เออของใหญ่เลย
ป่องหนึ่ง
แม่นเอาปองใหญ่
เอากาเสือเนาะ กาวหนึ่งป่อง กาเสือนี่ มันจะติดแล้วติดเลย ติด สองร้อยบาทบ่หำกาเสือ
ก็เสือเลย
หรือว่าเอาธรรมดาบ่
ตัวธรรมดามีแบบนี้
ตัวนี้มัน
ซื้อสร้างเพิ่นจดให้แล้วเราก็มาซื้อพี่น้อง
ตัวนี้ร้อย แต่ตัวนี้หัน
จดจดแล้วมาซื้อ
สามสิบพันตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้หกสิบพัน
ตัวนี้สิบบาท
เลย
เอาตัวหกสิบอ่ะ
อยู่อยู่แต่มันมันบอกบติดแล้วติดเลยคือกาซ่าได้
แล้วก็สร้าง
กาเสือนี่กาซ่า
เท่าไรตัวนี้
ตัวนี้บ่เจ็ดสิบหกสิบก็ได้
หกสิบเออเอาตัวหกสิบนี่แหละ
แต่กระบอกมันดี ตัวนี้มันใส่ถั่วไป
เอาตัวหกสิบ
สองอัน
เฮาก็มาซื้อเครื่องห้าน เพิ่นประจำพี่น้องเครื่อง
เอาสองบ่
เอาสองอัน
เป็นปูนเป็นอิหยังแหละกระบอกกระเบื้องอิหยังมาซื้อนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ลดให้เนาะเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
ดาวสองปอง
คือปองกาวนี่เจ็ดสิบเพิ่นก็ลดให้หกสิบพี่น้อง
ที่คือว่าสั่งสองสองเส้นบ่หรือเอาสามเส้นบ่
เบิ้ง
สสามแต่ว่ามัน
สามเจ็ด
หลายอย่างอยู่เนาะบ่ติ
อืม
แห่ทรายเฮาสิไปสั่งอยู่พุ่นเพราะว่าเฮาออกมาสั่งนำเจ้าแล้วก็ไปสั่งแห่ทรายอยู่พุ่นเลย
โดย บวก
สั่งเสาแน่
เก้า
เสาอันเรือนครัวสิก่อออกมา
เจ็ดสิบ สี่สิบพันบวก แสนห้า บวก แสนเช่า บวก เก้าพัน บวก แปดแสนสี่สิบ ล้านสามแสนสี่สิบ
ล้านสามแสนสี่สิบ ล้านสามแสนสี่สิบพัน
วันนี้ที่เท่าไหร่ก็ที่เจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดมื้อนี้ หลังจากเฮาสั่งแล้วแล้วเพิ่นก็สิไปส่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิไปส่งแล้วโอนกับบาเต้ก็ไปทำธุระต่อเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งแห่กับทรายปะบาเต้ปะ
ไปเดินทางพี่น้อง
สั่งแห่กับทราย
ไป
คือยิ้มอยู่ <laughs> บ่คือเมื่อกี้นี่ บ่คือเลยพี่น้องบาเต้นี่
ไปสุดเจ็บ
นี่ก็คือห้านเพิ่นพี่น้องขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ
เป็นทรายหมองนี้
นี่ ไปเบิ่งทรายต่อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮาก็ได้
สองหม่องเลยครับผมมีหม่องนี้กับหม่องนี้
ทรายก็อยากอึดยามอึดก็อึดพี่น้องยามบ่อึดก็โอ้ย หลายแวะซื้อหมักตาลเด้อพี่น้องเด้อหมักตาลนี่ ซื้อได้ไหมคะ
แบบเก่าตี้ <laughs> ซื้อประจำอะไรสองถุงสิบห้าพัน
แบบใด บ่ได้ได้เช่าหา
นะ
สามเช่าหา
สองสามถุงซาวบ่ได้บ่
เขาชื่อเพิ่นแพงชาวเอ้ยนำ
โอ้ยซื้อหมูอัน
ได้แต่เช่าหา สามธงค่ะ
<laughs> เออ
จะสิซื้อหลายบ่เฮาหลาย
ซื้อหมักตาลพี่น้องต่อแม่ค้าเพิ่น
โอ้ย
ได้แต่สามถุงซาวห้าเพิ่นว่า
ได้แต่สามธงเช่าหา
อืมอ๋อ
มันบอกอะไรบ่แก่บ่ตัวนี้
บ่แก่ตา
บอกหมักตาล
ว้าแก่เดี๋ยวอดเจ้าเด้อ
นี่นี่นี่มันสิแก่ได้ไดนี่
สิบบ่ดิ
อ่ะซีโลนี่มันบ่แก่ตาน่ะซ้ำนี่แล้ว มันบ่แก่ซ้ำนี่พอดีกิน
เปลี่ยนอันเด้เจ้าก็เปลี่ยนเอาตัวอ่อนเด้นี่
อืม
คนกันละทงหนึ่งไป
อืมเอามา
มันตัวในใหญ่ๆ
อืม
ทงหนึ่ง
เลือกตัวในใหญ่ๆออกเอออย่ามันแก่นี่พี่น้อง
อืมแล้วแต่ผู้แล้วแต่ผู้มัก
ไป ได้ละใจกับใจสิ
อืม
อ่อนๆนึงได้เลยเฮ้ย
อ่อนมาหาตาใหญ่ซื้อแล้วแต่ผู้มัก
บ่เอา มา
อ้อฮะ
เจ้าจะ
ฮะ
จะเอาตัวไหนกันแน่
อ่อนๆหนึ่งเฮ้ย
เอาตัวไหนเอา
อืม
โอ้ยเนาะเด้
เพราะข้าวตะกี้เนาะกินนะนะ
หืม
มันแบบอย่างมันจะบอกอย่างนั้นนะ
มันกลัวนี้กันเนี่ยมันนะ
เออ
บ่พี่น้องวิธีเพิ่นปอก
อืม
ต้องพิธีพิถันแล้วเนาะปอกบ่เป็นนี่ก็บ่ได้อีกเนาะแตกเพิ่นบ่
บอกว่าแป้งแตกเบิดหัวเบิด
เออแตกหมดบวบหมดพี่น้องเพิ่นว่า
หวานพี่น้อง อุดหนุนได้
อืม
มาเด้ออุดหนุนร้านเพิ่นพี่น้อง ก็หลายเจ้าอยู่แล้วแหละมาขายหมักตาลนี่ค่ะ ในห้างนี่ก็ขายพี่น้อง คนนั้นก็แม่นพี่น้องเอ้ย แล้วร้านขายปิ้งไก่ คิวรถเด้อพี่น้องนี่ก็ได้ ขายปิ้งไก่สร้างแบ่งโอ้ร้านขายหมักตาลนี่หลายอีหลีเด้อนี่ บ่เตะขี่รถมีแต่พาแต่โตนขุมพี่น้องเอ้ย ภาคทางนี่ก็เป็นร้านปิ้งแบ้ปิ้งไก่พี่น้อง เดี๋ยวมาสั่งหินพี่น้องกับ
ครับ
สั่งหินกับทราย ทรายก็มาฮอดแล้ว มาสั่งบ่อนเก่าเนี่ยพี่น้องมันก็ใกล้กันกับบ่อนเพื่อนอ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นกองทรายพี่น้อง มันก็เฮือนอ้นพี่น้องนี่ แนมไปสีส้มๆนะนะพี่น้องจะเป็นห้องพักสาวแปง แต่แนมไปหลังคาแดงๆจะเป็นเฮือนของอ้นเลยพี่น้องเด้อ นี่สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเต็มอยู่พี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่หันสร้างเพิ่นก็เนาะพี่น้องเนาะนี่ ใกล้กันพี่น้องเลยหลังจากสิไปสร้างเครื่องอุปกรณ์ที่เป็นปูนเป็นท่อหยังแหละ เศษห้องน้ำแล้วให้สร้างแล้วเรียบร้อยมาสั่ง แวะซื้อหมักตาลเนาะพี่น้องเนาะ ก็มา สั่ง แห่สั่งทรายต่อ
ได้ชายกับหินคู่ไทย
ส่งมาจ้า
นี่ใกล้ๆนี่
ใกล้เจ้าเคยส่งหอย
เจ้าเคยไปส่งอยู่เด้บ่แม่นลาวผู้หนึ่งอีกเฮ้ย
นี่ หนึ่งบ่
ผู้หนึ่งอีก
เข้านี่แหละ
เจ้าบ่
เจ้าอันบ่จือ
มันเข้าได้ใช่ป่ะนะฮะนะ
บ่
ได้ยังบ่ได้เจ้าเคย
ได้
เขาเขาวางทางไปตรงนี่เนาะ
บ่บ่เขาอยากให้เจ้าไปเว้นทางนะสิสิบอกเขาดอกทางเขาอ่ะ
มันมันเป็นน้ำนะฮะเนี่ย
มันบ่บ่ลุบได้มันอะไรได้ เป็นทางอะไรได้
มันบ่แม่นว่ามันบ่แม่นมันเป็นต้มอะนะมันเป็นทางเอาทางนี้ซะเฮ้ย
ลิ้นแจบ ทางไหน
เข้าทางไปตรงก็ได้อยู่ดอกมันอันนั้นแล้ว
ตรงมันแข็งอยู่
มันแข็งแล้วฝนตกห่ำหลายเทื่อแล้ว
อันนั้น
ก็คือสิได้ติเพราะว่าทางนั้นเป็นน้ำหนองใหญ่ได้
ให้รถเขาลงแล้วรถสิบล้อยังลงอ่ะมันก็กล้าผ่านได้นี่
แม่นแม่น
แต่ว่าทางมันบ่ล้ม
มันบ่ลง
ข่อยขี่รถจักรไปนี่ข่อยลุยมันก็บ่ได้ล้ม
เพราะว่าอย่าไปญาติแตกของมัน ยาว
โอ้บ่แตก
แล้ว
มันแข็งละ
รถนะใดเจ้าคือเก่าติ
โอ้คือราคามันขึ้นเลย
โอ้ยใกล้นี่
ก็ใกล้ๆนี่
ไกลอยู่แต่ว่าราคามันขึ้นนะ
ขึ้นได้ได้ใช่
เออ
มันขึ้นขึ้นน้ำมันบ่
แม่นน้ำมันแหละ
โอ้ยใกล้นี่จะไปเบิ่งนี่ไปนี่กันเออ
ใกล้ๆนี้แนมไปก็เห็นนี่ขี่ไปในนี่
นี่เห็นบ่ราคานี่
เอ๊ะเห็นอยู่เขาเคยไปส่งอยู่
บ่
นี่นี่นี่
นี่
เออ
ได้ประกันไว้เอ็นเขา
เอาไป
ได้ได้ยัง
อ่ะพี่น้องเคลียร์กันได้เนาะคือ อ่าเพิ่นปกติเพิ่นว่าคู่ละล้านพี่น้อง
เรือล่า
คู่ละล้านแล้วเพิ่นลดให้เฮาคู่ละเก้าแสนเนาะพี่น้องเนาะแต่
อืมมันอยู่ใกล้แน่
อ่าเฮาก็อยู่ใกล้ๆแน่เพิ่นก็เลยลดให้เพิ่นว่า
น้ำมันส่วน
เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันมันขึ้นน้ำมันมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่มีน้ำมันกับพี่น้อง
น้ำมันก็บ่อยากมีอยากอึดพี่น้องเอ้ยซื้อหาซื้อยากเนาะไอ้เต้
ให้เพิ่นตักให้เต็มๆมา <laughs> เออว่าจัดให้หนักๆมา
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเฮาก็สิไปทำธุระต่อข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เต้สวรรณเขตพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคน
สบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี